โอเค วันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายไอเทมในโหมด Carano Chess นะครับ เพราะว่าเห็นสงสัยกันหลายคน แล้วก็อาจจะมีหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เข้าใจหวังว่าตอนนี้จะ เป็นไกด์ได้นะครับ ก็เข้ามาในสารานุกรมนะครับ แล้วก็มาที่แท็บไอเทม โหมด Carano Chess เนี่ยจะมีไอเทมทั้งหมด 4 กลุ่มนะครับ ก็คือสีทอง Sanctuary Cube สีแดง Abyss Cube สีเขียว Forest Cube และก็ Castle Cube สีฟ้านะครับ ซึ่งสีทองเนี่ยก็จะเป็นไอเทมประเภท สนับสนุนสายเวทนะครับ สีแดงจะเป็นไอเทมสนับสนุนสายโจมตี สายตีเร็ว สายกายภาพนะครับ สีเขียวก็คือไอเทมสำหรับสไตล์สายแท้ง สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นไอเทมสนับสนุนเรื่องพลังงานนะครับ เพราะใน Carano Chess เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะมีพลังงานเริ่มต้นหรือ ค่าพลังงานที่เริ่มใช้สกิลเนี่ยไม่เท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่สีทอง เริ่มแรกที่ไอเทม Rehabasing นะครับ ก็คือเป็นไอเทมที่ปล่อยสกิลแล้วจะดูดเลือดนะครับ ก็คือเขาเขียนว่าความแรงสกิลบวก 25% สกิลติดตัวเพิ่มดูดเลือดและเวทแวมไพร์ก็หมายถึงว่าตัวไหนสกิลออกไปปุ๊บ ถ้าใส่ไอเทมนี้อยู่ก็จะดูดเลือดกลับมานะครับ ต่อมา Boomstick ก็คล้ายๆในโหมด 55 นะครับ ก็คือ สกิลที่ยิงออกไปเป้าหมายโดนแรงขึ้นนะครับ 25% แล้วก็นอกจากนี้เป้าหมายที่โดนไปอาจจะมีรอบๆก็โดนความแรงสกิลด้วยเล็กน้อยนะครับ ต่อมา Hecate Diadem ก็คือความแรงสกิลนั่นเองครับ เขาเขียนว่าความแรงสกิล 70% นะก็เหมือนในโหมด 55 Tome of Reaper ก็ ในโหมด Chess เนี่ย มันจะมี เขียนไว้ว่าเพิ่มพลัง เวท 25% สกิลติดตัว การโจมตีทำให้ศัตรูติดเผาไหม้ ก็คือ สกิลออกไปแล้วเนี่ย มันจะมีการเหมือนเกาะไฟในโหมดธรรมดาครับ ในนี้ก็คือในโหมด Chess ก็คือเป็นสกิลตัวนี้จากเวทนะฮะ Staff of Nu พลังเวท 25% ก็ใส่แล้วก็เวทแรงขึ้น สกิลติดตัว มีโอกาส 50% ในการใบ้ศัตรู 4 วินาที ก็หมายถึงว่าสกิลออกไปแล้วปุ๊บ ศัตรูตัวที่โดนนั้นนะมีโอกาส 50-50 ในการจะติดใบ้สกิลนะครับ ก็หมดไปแล้วสำหรับ Sanctuary Cube ต่อมา Abyss Cube กล่องสีแดงเหมาะสำหรับสายยิงสายตีเร็วความแรงกายภาพนะครับ อันแรก Crave Sancti พลังโจมตี 160 สกิลติดตัวความแรง Critical บวก 70% ก็ ใครชอบคีก็ต้องตัวนี้เลย เช่นพวก carry พวกตัวตีอยากตี Critical นะครับ ก็ตัวนี้ ต่อมา Devil Handshake ความเร็วโจมตีบวก 30% ใครอยากตีเร็วก็ต้องใส่ตัวนี้เข้าไป สกิลติดตัว เมื่อโจมตีปกติจะโดนโจมตีเร็วขึ้น 10% สะสมสูงสุด 20 ครั้ง มันหมายถึงว่านอกจาก มันเพิ่มความเร็วโจมตี 30% แล้วเนี่ย เหมือนยิ่งตียิ่งเร็วถ้าใส่ตัวนี้นะครับ ต่อมา Slick Sting ความเร็วโจมตี 30% สกิลติดตัวโอกาสคิ 30% ก็คือใส่ไอเทมตัวนี้ก็ยิ่งโจมตีเร็ว และเพิ่มโอกาสคิเข้าไปอีกนะครับ Blitz Blade หรือดาบสายฟ้าจะเพิ่มความเร็วโจมตี 30% ก็นอกจากนี้เขาเขียนว่าสกิลติดตัวทุก 5 วิ การโจมตีปกติจะปล่อยสายฟ้าสร้างความเสียหายเวท 300 หากโจมตีปกติโดนลด cooldown 1 วิ ก็คล้ายๆกันก็คือใส่แล้ว ยิ่งตีเร็ว แล้วก็ จะมี damage ออกมาช่วยนะครับ ต่อมา Death Sickle ก็ คุณสมบัติเหมือนในโหมด 55 เลยก็คืออมตะ 1 วินาที แล้วก็ให้พลังโจมตี 160 วินะครับ หมวด Forest Q สีเขียวนะครับ เป็นสำหรับสายแท้งตัวแรกก็คือ Mail of Pain ก็คือเกราะ 240 สกิลติดตัว Backfire สะท้อน 60% ของความเสียหายกายภาพกลับไปด้วยความเสียหายเวท หมายถึงว่าถ้าตัวแท้งเราใส่ Mail of Pain ตัวเนี้ย นอกจากจะได้เกราะแล้ว เรายังสะท้อน damage กลับไปนะครับ กลายเป็นเวทออกไปด้วย ก็ไม่ลงรายละเอียดนะครับ ก็พูดให้เข้าใจง่ายๆคร่าวๆแล้วกัน ต่อมา Gaia Standard นะครับ ให้พลังชีวิต 2,400 สกิลติดตัวเพิ่มโบนัสเกราะเวท 1,500 หน่วย นอกจากจะให้เลือดแล้วก็กันเวทก็คล้ายๆในโหมด 55 นะครับ Rock Shield พลังชีวิตบวก 2,400 สกิลติดตัว Rock Shield นำ 50% ความเสียหายที่ได้รับใน 5 วินาทีแรกมาเป็นโล่ใน 5 วินาทีถัดมา แท้งตัวไหนที่รับ damage 5 วินาทีแล้วนั้นเนี่ยก็รับ damage มาก็กลายเป็นเกราะได้อีก 5 วินาทีตัวนี้ส่วนตัวชอบมากนะครับ เหมือนกับว่าเราโดนเยอะๆเราก็ได้เกราะเยอะๆ Amulet of Longevity ให้พลังชีวิต 2,400 สกิลติดตัวฟื้นเลือด 10% ของ HP ที่เสียไปต่อวินาทีก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือ เป็นสร้อยรีเลือดนั่นเองนะครับ ใส่แล้วก็ให้เลือดแล้วก็รีเลือดไปในตัว Shield of the Lost ให้เกราะ 2,400 สกิลติดตัว Spirit Bond ลดความเร็วโจมตีของศัตรูรอบตัวลง 30% ถ้าแท้งตัวนั้นใส่ Shield of the Lost ก็ได้เกราะ 240 แล้วก็รอบตัวที่ตีตัวนั้นๆเนี่ยที่เป็นเป้าหมายเนี่ยก็จะโจมตีช้าลง 30% นะครับ มาถึง Castle Cube กล่องสีฟ้าจะเริ่มต้นด้วย Of the Magic ยอดฮิตนะครับ ให้พลังชีวิต 2,400 สกิลติดตัวเพิ่มพลังงาน 50% เมื่อเริ่มต่อสู้ ตัวนี้เท่าที่ส่วนตัวเล่นก็คือให้ ตัวพวกแท้งที่ต้องการสกิล เช่น เครสเปิดมาอยากตีสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ใช้ skill หรือว่าเบลดัมเนี่ยที่ยังไม่อยากให้ skill ทันที อยากจะ ตีแป๊บนึงก่อนแล้วค่อย skill ก็ตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับ เพราะบางทีเบลดัม รีบ skill ไปก็ กลายเป็นช่วยศัตรูหลบ damage Holy of Holy ให้พลังชีวิต 1,200 พลังงาน 20 skill ติดตัวการโจมตีปกติจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น 16% นั่นหมายถึงตัวนี้ก็ให้เลือดให้พลังงาน แล้วก็ยิ่งตี ยิ่งได้ mana กลับมานะครับ เพื่อเตรียมสำหรับสะสมปล่อย skill Virtual Necklace พลังงาน 40 skill ติดตัว Soaring Spirit ฟื้นฟูพลังงานแบบสุ่ม 0-30% ก็ตรงไปตรงมาให้พลังงาน แล้วก็ ระหว่างที่ใส่อยู่ มันก็จะสุ่มพลังงานฟื้นกลับมานะครับ ต่อมาตัวนี้ชอบมาก Tide Caller's Mark ให้พลังชีวิต 1,200 พลังงาน 20 skill ติดตัวอัตราฟื้นฟูพลังงานเมื่อถูกโจมตีบวก 100% หลายๆคนจะเห็นว่าเล่นเชสอยู่เจอ บางทีม skill รัวๆ เนื่องจากว่าตัวละครเขาโดนตี พอเขาโดนตีก็พลังงานถูกโจมตีบวก 100% เขาก็จะ skill รัวๆเลยทีนี้นะครับ ตัวนี้เลย ต่อมา Medallion of Troy ก็ตัวนี้ก็คล้ายๆกับในโหมด 55 นะครับ ก็คือกันเวท นอกจากนี้ยังมีการสถานะ skill ติดตัวป้องกันสถานะและเพิ่มเกราะเวท 300 เป็นเวลา 15 วิ ตัวสุดท้าย Essence of the Wind ให้พลังชีวิต 1,200 พลังงาน 20 skill ติดตัวเมื่อเริ่มต่อสู้จะได้ ใส่โล่ 1,000 และเพิ่มพลังงาน แก่ตัวเองและฮีโร่ที่อยู่ติดกัน หมายความว่าถ้าตัวละครที่ใส่ Essence of the Wind เนี่ย ตัวติดกันแค่ 4 ตัวนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเท่านั้นที่จะได้โล่และพลังงานเพิ่ม 10 เข้ามาก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง ทั้งหมดก็เป็น ไอเทมที่อยู่ใน Carano Chess นะครับ ก็ น่าจะ ช่วยให้เล่นได้ตรงและเข้าใจ ชนะได้มากขึ้นนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ลอง สอบถามกันมาดูได้นะครับ ก็ พยายามจะอธิบายในแบบภาษาง่ายๆนะครับ เพราะส่วนตัวแล้วก็หาอ่านหาดูยัง ไม่ค่อยเข้าใจบางทีก็เลยเล่นไปคุยๆกับเพื่อนไปก็ ทำคลิปนี้มาแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณครับ